แม่น้องมินตาก็บ่ได้แบบว่าสิถ่ายทำแบบว่า ลงไปเฮ็ดให้ทุกคนแบบว่าเดือดร้อนจังใดดอกเนาะก็แค่แบบถ่ายทำในชีวิตจริงที่เฮาเฮ็ด แบบว่าบ่ได้ สร้างหรือว่าสร้างกระแสหรือว่าปั้นแต่งขึ้นมาเนาะเฮาเฮ็ด แบบ ความจริงหั้นนะพี่น้องเอ้ยในเมื่อเฮาซื้อรถมาแล้วเฮาก็อยากเฮ็ดให้มันเป็นพิธีแบบว่าจบงามหั้นนะเนาะ กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขสุขคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้แม่น้องมินตาขอขอบคุญขอบคุณและก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาเช่นเก่าเช่นเคยทุกคนเลย พบพ้อกันมื้อนี้อยู่ในบรรยากาศยามแลงๆเนาะกะลงมาแต่สวนพ่อละทุกคนเลย แต่กะบ่ได้ถ่ายทำคลิปเนาะ มานั่งเศร้าเมื่อยก่อนตอนนี้กะ อยู่ข้างล่างนี่ก็เป็น คอกงัวแต่ก็เอาเฟืองไว้ทุกคนเลย เอาเฟืองใส่ไว้เนาะไว้ให้งัวกินในฤดูฝน แล้วก็มีต้นมะม่วงอยู่ข้างล่างเนาะ มีต้นมะม่วงแล้วก็ห้างหมูแดงวักใหญ่หนึ่งพี่น้องเลย ก็หลังจากที่เลิกแต่โรงเรียนมาเมื่อนี้ก็ออกมาทงนาเนาะมาเยี่ยม เบิ่ง ไก่แด้แล้วก็มีแบ้น้ำทุกคนเลย ออกมาเยี่ยมทงไฮทงนาเนาะ แล้วก็สิมาทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเลยก็มีแนวสิมาเล่าสู่ฟังมานี่ พอดีว่าเมื่อวานนี่เนาะแม่น้องมินตากับไปตลาดกับน้องสาวหรือว่าเป็นลูกหนาบ่าวเนาะ แล้วก็ ไปกับเอื้อยแล้วก็มีแม่นำไปเมื่อวานนี่ ก็พอดีว่าพาเอื้อยนะไปซื้อ <coughs> ทองคำพี่น้องเลยเนาะไปซื้อทองคำ ตั้งแต่ ไปตลาดมานี่แม่น้องมินตาบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเลย บ่เคยเห็นแบบว่าคนไปซื้อคำเนาะหรือว่าซื้อทองคำน่ะหลายหลายเมื่อวานนี่พี่น้องเลย อยากคล้ายๆนะ แบบว่า เขาซื้อข้าวต้มขนมนี่แหละพี่น้องเลยเนาะมันแบบมันหลายเกินหั้นนะทั้งๆที่แบบว่าราคาทองคำนี่ขึ้นสูงสูงเมื่อวานนี่เนาะ หลายๆห้านนี่ สูงมีหนึ่งห้านพี่น้องเลยที่แบบว่าราคาลดเนาะ ราคาลดกว่าโมอยู่ในตลาดเซโนเมื่อวานนี่2 สลึง เมื่อวานนี่นะก็คือ เอื้อยของแม่น้องมินตานี่เพิ่นซื้อแบบว่าสิไปให้เนาะไปให้อะนะลูกไผ่ของเพิ่นหั้นนะ2 สลึงน่ะมีอยู่ 18,500 บาททุกคนเลยเนาะหรือว่า 18,500 บาทเนาะ ว้าทุกคนเลย ถือว่าสูงแห้งราคาทองคำเนาะตามแม่ค้าเพิ่นเล่านี่ก็เพิ่นว่า ขึ้นแห้งในอาทิตย์นี้แหละเนาะทองคำค่ะนะ แต่แปลกอยู่ที่ว่าราคาทองคำขึ้น แต่ว่าคนไปซื้อนะหลายหลายพี่น้องเลยหลายแห้งแห้งเนาะ หลายแห้งไปซื้อทองคำค่ะนะ แล้วเอาเจ้าของห้านเพิ่นเอาออกมาแป๊บเดียวแบบว่าเอาใส่ถาดออกมาขายค่ะนะ แม่น้องมินตายืนเบิ่งเนาะ <laughs> ข้าวเดียวเบิดพี่น้องเลย บ่ฮู้ว่าเพิ่นย่านแบบว่าค้ำขึ้นไปเรื่อยๆบ่หรือจังใดพากันลังซื้อเอาว่าซั่นพี่น้องเลย กะใน อีก2-3 วันอะนะข้างหน้านี่สิมีทางงานแบบหลานชายพี่น้องเอ้ยเนาะงานแต่งดองหลานชาย ในมื้อวัน พฤหัสเนาะเอาบ่แม่นวันศุกร์พี่น้องเอ้ยแต่ว่าวันพฤหัสน่ะเป็นงานดองของน้องสาว แต่ว่าเป็นลูกของน้าบ่าวเนาะ ผู้ที่เพิ่นไปหาเงิน กับสามีเพิ่นหั่นล่ะเนาะ อันที่ว่ามาซื้อรถไถนาเดินตามหั้นนะทุกคนเลยแม่น้องมินตาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งในมือเพิ่นต้อนรับรถไถนาเดินตามใหม่เมื่อก่อนน่ะดราม่าก็มีหลายหลายพี่น้องเลยเนาะดราม่าก็มีหลายแล้วก็ชื่นชมก็มีหลายเนาะ แล้วก็บ่ฮู้ว่า เป็น ย้อนหยังทุกคนเลยเนาะ ก็มันก็เป็นแบบฮีตของประเพณีอะไรหั้นนะแม่น้องมินตาก็เลยถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแต่ก็ดราม่าเข้ามากะหลายเนาะดราม่าเข้ามาหลายแฮงก็คือแบบ เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่หยุดดราม่าพี่น้องเอ้ยแต่ก็ ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องเอ้ยแม่น้องมินตาก็บ่ได้แบบว่า จังใดดอกเนาะแม่น้องมินตาขอขอบคุญขอบคุณบ่ว่าสิเป็น พี่น้อง FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะ หลายๆคนอะดราม่าเขาไม่แห้งเนาะ แล้วก็เป็นเพิ่นก็ บางคนน่ะเว้าแบบ เสียดสีก็มีพี่น้องเลยเนาะแต่ก็แม่น้องมินตาก็บ่ได้แบบว่าซีเรียสดอกเนาะ ก็แฮงดีใจด้วยซ้ำที่แบบว่าพ่อแม่พี่น้อง FC เข้ามาเบิ่งให้หั้นนะตอนนี้สิเข้า200,000วิวแล้วพี่น้องเลยเนาะ สิเข้า200,000วิวแล้วอะนะคลิปที่แม่น้องมินตาถ่ายทำ พิธีอะนะ ต้อนรับรถไถนาเดินตามหั้นนะเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมให้ แล้วก็ที่สำคัญก็ แม่น้องมินตาก็บ่ได้แบบว่าสิถ่ายทำแบบว่า ลงไปเฮ็ดให้ทุกคนแบบว่าเดือดร้อนจังใดดอกเนาะก็แค่แบบถ่ายทำ ในชีวิตจริงที่เฮาเฮ็ด แบบว่าบ่ได้ สร้างหรือว่าสร้างกระแสหรือว่าปั้นแต่งขึ้นมาเนาะเฮาเฮ็ด แบบ ความจริงหั้นนะพี่น้องเอ้ยในเมื่อเฮาซื้อรถมาแล้วเฮาก็อยากเฮ็ดให้มันเป็นพิธีแบบว่าจบงามหั้นนะเนาะก็บ่แม่นว่าเฮาสิ ไปนบไปไหว้ทุกมื้อดอกรถก็ได้ ที่ว่าเฮานบไหว้หั้นน่ะก็เฮาก็นบไหว้สิ่งที่เฮาเคารพนับถือหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็บ่แม่นว่าไหว้แบบว่านบไหว้รถอีสังดอกเนาะก็เพราะว่าพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นน่ะดราม่าเข้ามาหลายหลายพี่น้องเอ้ย บางที่ก็ มันก็เป็นแบบพิธีที่แบบล่าสมัยแห้งว่าซั่นบางคนก็ได้ก็แม่น้องมินตาก็ยอมรับเนาะว่ามันล่าสมัยพี่น้องเอ้ย ก็เพราะว่า ทุกคน ทุกคนอยู่ในโลกใบนี้มันก็อยู่บนจุดที่บ่คือกันเนาะ <laughs> หลายๆคนก็อาจจะบ่ได้เคยผ่านจุดนี้เนาะ บางคนเพิ่นเกิดมาเพิ่นก็อยู่ในบอนที่แบบว่าสนุกสบายบ่เคยแบบว่าเห็นแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยอมรับอยู่ <laughs> แต่ก็แม่น้องมินตาก็บ่ได้ซีเรียสดอกเนาะก็ แบบว่ามาเล่าสู่ฟังซื่อๆพี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้ก็ แม่น้องมินตาก็ออกมาทงนาเนาะแล้วก็มาทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC พี่น้องเอ้ย ก็แม่น้องมินตาก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดดอกเนาะก็ส่วนหลายก็สิถ่ายทำวิถีชีวิตเจ้าของนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปทางใดก็ หนึ่งมาเฮาก็ต้องได้ ใส่หนึ่งก็คือเวลาเนาะ เวลานี่ก็ เฮาต้องได้ใช้พี่น้องเอ้ยก็คือ ถ้าว่าเฮาไปแบบฟ้าวๆนี่ก็มันก็ จะ แบบบ่ได้หยังหลายว่าซั่นซะเนาะก็คือหนึ่งมาก็คือแม่น้องมินตานี่ก็เป็นคนแบบ เฮ็ดเวียกแต่จันทร์ถึงศุกร์ว่าซั่นซะคันสิเว้าแล้วก็ได้ แล้วก็เวลานี่ก็มีน้อยมีแต่เสาร์อาทิตย์ก็เลยบ่ได้ออกไปคอยถ่ายคลิปทางใดเนาะ ก็จังใดก็แม่น้องมินตาก็ถ่ายสิได้ถ่ายทำแต่วิถีชีวิตส่วนหลายพี่น้องเอ้ย บางที่ก็ออกมาทงไฮ่ทงนาแบบนี้แหละเนาะบางที่มีงานมีการก็สิได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบางแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย บางคนเพิ่นก็เห็นแล้วก็แบบ ชื่นชมเนาะชื่นชมแบบว่า วิถีชีวิต ตามบ้านนอกหรือว่าตามชนบทเนาะแต่บางคนก็ดราม่าเข้ามาแบบ มันเป็นแบบทัศนะที่แบบต่ำเพิ่นว่าแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ คำว่าต่ำนี่ก็มันก็คือสิแบบ คันสิเว้าแล้วก็ถ้าสมเทียบแล้วก็คืออยากคล้ายๆแบบอยู่คนละโลกเนาะพี่น้องเพิ่นเว้าอันว่าแบบคือ พิธีอันต้อนรับรถใหม่หั้นนะพี่น้องเอ้ยสูตรรถ ไถนาเดินตามเมื่อก่อนน่ะเนาะเพิ่นว่าเป็นพิธีที่แบบ ต่ำเนาะต่ำแห้งว่าซั่นแม่น้องมินตาอันน่ะเห็นคอมเมนต์แล้วก็เพิ่นก็ คือสิแบบเฮากับเพิ่นนี่อยากคล้ายๆแบบอยู่คนละโลกกันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็แม่น้องมินตาก็บ่ได้ซีเรียสดอกเนาะมีแต่อยากขอบบุญขอบคุณนำพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆเนาะที่เข้ามาเบิ่งให้พี่น้องเอ้ย <laughs> แม่น้องมินตารู้สึกดีใจเนาะบ่ว่าสิ<coughs> FC อยู่ทาง ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่ว่าสิเป็นคลิปใดก็ตามพี่น้องเลยที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องมินตา <coughs> แม่น้องมินตาขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ คือตอนนี้ก็ ช่วงนี้ก็เป็น มีแต่งานหลายพี่น้องเลยช่วงเดือน4นี่ก็ เพราะว่า อยู่ในหมู่บ้านของแม่น้องมินตานี่ช่วงเดือน4นี่เพิ่นจะเฮ็ดเป็นงาน แต่งดองหรือว่างานแต่งคู่บ่าวสาวเนาะ พี่น้องเลย ตามที่มาหา แม่น้องมินตาไว้แล้วนี่สี่หางานแหละได้พี่น้องเลยอยู่ในอัน ระดับสี่หางานเนาะแต่ว่าส่วนหลายนี่ งานอยู่ในหมู่บ้านของแม่น้องมินตานี่จะบ่ได้ใส่บัตรเชิญทุกคนเลย จะแบบว่าไปเล่าเอาเนาะไปเล่าแบบว่า ไปหากันว่าซั่นซะเนาะคือว่าเมื่ออื่นนี่อันหาไปผูกแขนในเด้อว่าซั่นแบบนี้นะพี่น้องเลย ก็สิประมาณนั้นเนาะเพราะว่าตามบ้านนอกของนาเฮาส่วนหลายนี่ก็ การเฮ็ดงานเฮ็ดการนี่ก็ต้องใช้งบประมาณหลายฉะนั้นล่ะก็ คนผู้เพิ่นผู้บ่มีก็เพิ่นจะเล่าเอาแต่พี่แต่น้องแบบนี้หั้นนะทุกคนเลยเฮาก็จะบ่ได้เฮ็ดงานใหญ่เนาะ ก็คือ เอื้อยของแม่น้องมินตานี่ก็เพิ่นจะจัดงานในอีกมอๆนี่ก็ เพิ่นก็จะเฮ็ดงานบ่ใหญ่พี่น้องเลยเนาะก็คือเมื่อวานนี้ได้พาเพิ่นไปซื้อทองคำหั่นเนาะ ซองสลึงมายืนลูกไผ่เพิ่นนะพี่น้องเลย ก็เพิ่นก็ได้จัดบ่ใหญ่ก็สิได้เล่าเอาแต่พี่แต่น้องเนาะ มันก็เป็น งานที่แบบเฮ็ดง่ายๆว่าซั่นซะเนาะตามวิถีชนบททุกคนเลย แต่บางคนเพิ่นเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วเพิ่นบ่เข้าใจหั้นนะทุกคนเลยเนาะ ก็ว่าโอ้มันแบบเป็นงานที่แบบล่าสมัยแห้งแบบนี้หั้นนะทุกคนเลยเนาะ <laughs> มันก็เป็นวิถีชีวิตตามบ้านนอกคอกนาทุกคนเลยมันก็สิประมาณนั่นแหละเนาะ ก็จังใดก็ อย่าเฝ้าเบื่อเฝ้านายทาง ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาเด้อเนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะแม่น้องมินตาก็ ต้องขอขอบคุญทุกคน ต้องขอขอบคุญขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเลยแล้วก็ที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะมื้อนี้ก็มาทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC อยู่ในบรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องเลย มานั่งจมอยู่อัน ใต้ต้นหมากม่วงต้นหมากงิ้วเนาะพอดีว่าลงมาแต่สวนแล้วก็นั่งเศร้าเมื่อยก็เลยมาทักทายพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลย โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แม่น้องมินตาก็มาเล่าสู่ฟังก็คือเมื่อวานนี่ไปตลาดเห็นคนซื้อทองคำน่ะหลายแฮงพี่น้องเลยถึงว่าทองคำสิขึ้นราคาเนาะ แล้วก็สองมาก็คือ การเฮ็ดพิธีหรือว่า พิธีงานต่างๆตาม วิถีชีวิตเนาะ อยู่ตามชนบทพี่น้องเลย ก็คือ แม่น้องมินตาถ่ายทำการต้อนรับรถใหม่เมื่อก่อนนั่นก็มีกระแสดราม่าเข้ามาหลายเนาะก็มาเล่าสู่ฟังพี่น้องเลยแล้วก็มีทาง FC ที่เพิ่นชื่นชมก็หลายแฮงทุกคนเลยเนาะ ก็จังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะอันใดแม่น้องมินตาเว้าไปถ้าว่าบ่สมมาพาควรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเลย ไว้พบกันในอีกคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องมินตาอวยพรใส่ให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะบ่ว่าสิหาเงินหาคำก็ขอให้ร่ำให้รวยทุกคนเลย โชคหมานร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเนาะสาธุสบายดีสบายดี